พี่วังแล้วจำเป็นไหมว่าเราจะขอพรเนี่ยเราต้องไปซื้อของเซ่นไหว้นู่นนั่นนี่หรือว่าเราสามารถที่จะพนมมือสวดมนต์แล้วขอท่าน
เอาจากประสบการณ์นะ
ครับ
ถ้าสมมุติคุณพอที่จะจัดสรรได้
อืม
ให้คุณรู้จักที่เขาเรียกว่า give and take take and give คือเป็นผู้ให้ก่อน
ครับ อืม
ที่จะขอจากท่าน
ครับ
แต่ถ้าสมมุติเคยมาแล้ว
ครับพี่
สิบนิ้วประนม
อ่า
เพราะไม่มีต้นทุน
อืม
เคยมาแล้วพี่วังเริ่มต้นจากการไม่มีต้นทุนแล้วขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ ครับ
จนวันหนึ่งเราเริ่มรู้จักวิธีการว่า เฮ้ย บางอย่างเราต้องหนึ่ง มีการศรัทธาก่อน
อืม
ศรัทธาคือความเชื่อเนี่ย และลงทุนก่อน
ครับ
คือเอาไปน้อมมอบก่อนนะ แล้วถึงค่อยไปขอนะครับ อันเนี้ยถึงจะบางครั้งเนี่ยถึงทำให้เราได้มา
อืม
แต่ถ้าเราไม่ได้มีต้นทุนจริงๆ
ครับ
ก็ต้องไปลอง คุณต้องลองไปขอ
อืม
และสิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาสัจจะเมื่อต้องกลับไปตอบแทน
เตรียมดวงของคุณให้พร้อม True ไอ ดี ร่วมกับแอปพลิเคชันดวง สามหกศูนย์ มอบความสุขส่งท้ายปีไลฟ์สดดูดวงฟรี เก้า วัน กับสุดยอดนักพยากรณ์ชื่อดัง ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย กับแคมเปญเช็คดวง สามร้อยหกสิบ องศา ดวงเด่น ดวงดัง ปังก่อนใคร ติดตามรับชมรายการได้ทางช่อง ไอ ดี Station บนแอปพลิเคชัน True ไอ ดี Facebook True ไอ ดี และดวง สามหกศูนย์ ทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาเริ่ม ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป